ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับใน อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วนะพี่ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับถ้าชอบรายการไหนนะครับผมหรือสนใจรายการไหนนะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสอบถามมาได้เลยนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ไปชมกันที่รายการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นนี่เลยครับเหรียญนะครับหลวงปู่ชอบนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเหรียญทรงกลมนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วใส่ตลับมาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่สองนะครับผม รายการที่สองนะครับจะเป็นพระเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สองนะครับ นะครับ ชอบรายการไหนนะครับอยากสอบถามรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผมศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามนะครับผมจะเป็นนะครับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ นี่นะครับผมเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพ่อเงินนะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงนะครับผมรายการที่สี่นะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการที่ห้านะครับ นี่นะครับ รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับ เป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่หกนะครับ นี่ครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับผมจะเป็นนะครับพระเนื้อผงนะครับผมวัดปากน้ำนะพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับแล้วใส่ตลับมานะครับ สวยๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะผมจะเป็นพระกิ่งนะครับ นี่ครับเป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะพี่ นี่นะครับรายการที่แปดนะครับเก่าๆสวยๆนะครับ มีคราบตามซอกแบบนี้นะครับผม เป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับรายการที่แปดนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับมีโค้ดเฉลิมพลด้านล่างแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อนะครับมีความมันวาวนะครับผม สวยๆเลยนะครับมีเม็ดขึ้นประมาณนี้นะครับผมรายการที่เก้านะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับด้านหลังเม็ดแบบนี้เลยนะครับเม็ดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะเป็นพระปิดตานะครับรายการที่สิบนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะเป็นพระเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ คราบเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะพี่ มีเก็บปลายทางนะครับผม แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับก็โอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เลขโค้ดนะครับ ใต้ฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สิบสามนะพี่ รายการที่สิบสามนะผมเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผม รายการที่สิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สิบห้าเลยนะครับ รายการที่สิบห้านะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะเป็นพระปิดตานะครับผมรายการที่สิบหกนะครับ รายละเอียดนะครับผมอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ดีนะครับผมศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับหรือจะโทรสายด่วนมาได้เลยนะครับผมถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมก็จะเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับผมมีโค้ดทอทหารนะครับ นี่นะครับมีโค้ดทอทหารนะครับผม สวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนะครับแกนกลางเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูมาแบบนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเก้านะพี่รายการที่สิบเก้านะครับรายการต่อไปนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับผมวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมจับขอบมานะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบเลยนะพี่ รายการที่ยี่สิบนะผมเป็นพระสมเด็จนะผมวัดเกตชโยนะครับเนื้อมีความมันวาวนะผมแตกลายงาสวยๆเลยนะพี่ นี่นะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับผมมีความมันวาวนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะเป็นสิบทัศนะพี่ เป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนนูนนะครับผม สีใสนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสองเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ ขอบข้างเป็นจุดไข่ปลานะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสนะครับเลนนูนนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะครับรีบโทรรีบติดต่อได้เลยนะผมรายการละห้าร้อยบาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะพี่ มีเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสามเลยนะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับแล้วใส่ตลับมานะครับผม เก่าๆนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับมีความมันวาวนะครับผมเม็ดขึ้นนะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะครับยี่สิบห้ารายการนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ดีนะศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนก็เป็นเบอร์ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ ชอบรายการไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ